อะไรครับ
รันิด
ครูนิด ครูนิดนะครับ กับครูอะไรครับ ครูทิพย์ ครูทิพย์ คุณนิด วันนี้ลูกศิษย์รับลูกศิษย์คุณกวางมาแล้วครับ คุณกวางทำเป็นไหมคุณกวาง
นี่
ครับ โอ้สวยมากเลย ฮะ สวยจริงๆเลย ครับผม นี่ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ครั้งแรกเลยค่ะ ไม่เคยเลยงานประดิษฐ์ประดอยพวกเนี้ย
โอ้โห ไม่เคยทำเลยนะ โอ้โห
ไม่เคยเลยค่ะ
สุดยอดมากเลยเนี่ยแสดงว่าคุณครูสอนดีนะครับ
เดี๋ยวลองก่อน
คุณครูนิดกับคุณครูทิพย์นะครับผม นะครูแอนด้านนู้นนะครับผม เอาน้องเคียวทองจะทำอะไรลูก เอากุหลาบบานด้วย กุหลาบ โอ้ มีปลาตะเพียนด้วย โอ้ สุดยอดมากเลย
ก็อยากบานกันแต่เราทำ
โอ้โห น้องเคียวทอง เอาแล้วเข้าคอร์สลูก จะเลือกครูคนไหนลูก ฮะ ครูทิพย์ อ่า หรือจะเลือกคุณนิด คุณนิด ครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะดูผลงานนะครับ ลูกศิษย์นะทำดอกกุหลาบจากใบเตยหอม ใบเตยหอมใช่ไหมครับ คือใบเตยหอมก็คือเอาไปประดับไว้ในห้องมันจะหอมทำให้เราไม่ต้องไปอโรมาเป็นการทำให้ห้องสดชื่น ผู้ด่างก็เอาไปดูด ดูด ดูดซับสารพิษ ผู้ด่างเราต้องมีเขาเรียกว่ามีประโยชน์ทุกอย่างใบต้นไม้มีประโยชน์หมดนะครับ